เรามาใช้ AI ทำเพลงกันเถอะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ลองให้ AI ช่วยในการทำเพลงให้นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ผมจะใช้ตัว AI ที่ชื่อ Suno นะครับในการช่วย ทำเพลงนะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะมีตัวเนื้อเพลงให้นะครับ เป็นตัวเนื้อเพลงให้ อันนี้คือเนื้อเพลงของผมที่ จะให้ Suno ในการทำดนตรีให้นะครับ โดยมันจะมีช่วงต้นนะครับในการขึ้นนะครับ มีท่อนฮุก นะครับ จะฮุกแบบไหนนะครับ แล้วก็เป็นตัว outro นะครับ ตอนจบของเพลงจะให้เพลงเป็น เนื้อเพลงแบบไหนนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็คือ สไตล์เพลงที่จะให้แต่งนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะใส่พร้อมของเพลง ประมาณนี้นะครับ ก็คือจะให้เป็นแนวลูกทุ่งคันทรีนะครับ เป็นของผู้ชายเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่ อยู่ บ้านท่าตูมมหาสารคาม แต่ว่าต้องออกไปตามความฝัน ไปทำงานที่ อยู่ไกลบ้าน แต่กระนั้นก็ยังมีความคิดถึงบ้านอยู่นะครับ ก็ต้องเป็นแนวลูกทุ่ง อะคูสติกนะครับ ที่ผสมกันด้วย เสียงกลอง เสียงพิณ เสียงแคนด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูว่า เพลงที่ AI มันแต่งให้ มันจะใส่ดนตรีให้มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปฟังกันครับ แค่ช่วงต้นดนตรีมานี่ก็ รู้สึกกินใจมากเลยนะครับ มีจังหวะกลองด้วยนะครับ
แจ็คนิรันดร์จันทเรืองจากบ้านท่าตูมถิ่นไกล ลูกชาวนาคนฮักบ้าน
นะ
แต่หัวใจมันอยากบินไป ลมทุ่งพัดยามอัสดงส่งความฝันให้ลอยล่องไป
นี่ ครับ
เลยย่างเท้าออกจากอีสา
มีทั้งกลอง มีทั้งจังหวะที่
นมาระยองเมืองใหญ่ตามหัวใจดนใจ
ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ
เด้ ลูกชาวนาคนนี้ชื่อแจ็คนิรันดร์
โอเค ก็เอาประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับ ตัว Suno หรือตัว AI ที่เข้ามาทำเพลงให้ใช้จะทำเพลงให้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าพร้อมดีๆ ลงลึกเข้าไป ดีๆ ระบุให้ลึกๆเนี่ยครับ สามารถทำเพลงได้แบบดีทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเวอร์ชั่นเต็มเป็นยังไง เดี๋ยวไปฟังดูนะครับสำหรับการทำ AI ให้ทำดนตรีเพลงให้สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ